เพราะกระผมเองนั้นจริง ๆ แล้วตอนนี้ไม่ได้มีอาชีพครูนะครับ แต่ว่าชอบนะครับนะชอบอยากให้ความรู้แก่เด็ก ๆ นะครับ ไหนๆก็ YouTube เปิดโอกาสให้นะครับ ก็ลองทำดูพอทำแล้วนะครับ มีท่านผู้ชมบอกว่าสอนดีนะครับนะเข้าใจง่ายก็เลยมีกำลังใจในการที่จะกระทำต่อนะครับนะ อยากให้ความรู้แก่เด็ก ๆ นะครับ สัพพะทานังธรรมทานังชินาตินะครับแหมการให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง พูดภาษาบาลีหน่อยนะครับ ในฐานะบวชมานานถึง 10 ปีนะครับ <laughs> โอเคครับผม answer these questions นะครับ ให้ตอบคำถามเหล่านี้นะครับ หลาย ๆ ข้อนะครับ this นะครับใช้กับคำพหูพจน์นะครับ question ต้องเติม s นะครับ เป็นพหูพจน์ แต่ถ้าเอกพจน์นี่ใช้ this นะครับ this นะครับนะนี่สอนหลักไวยากรณ์ตลอดนะครับนะพอเจอประโยคปั๊บคุณครูก็จะแถมหลักไวยากรณ์ให้ด้วยนะครับ ไม่ได้แปลให้อย่างเดียวนะ นักเรียนจะได้เก่งๆ Can you answer this question นะครับนี่ถามด้วย can นะครับ can เป็น modal verb นะครับ เพราะฉะนั้นถามด้วย can ด้วย could ด้วย will ด้วย would เนี่ยไม่จำเป็นต้องนึกถึง verb to do verb to be verb to have แล้วนะครับ ใช้ can ได้เลยนะครับ Can you answer this question คุณสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้หรือไม่ รูปแรกนะครับ มียีราฟกำลังกินใบหญ้าอยู่นะครับ ที่ต้นไม้ใบไม้อยู่นะครับ ไม่ใช่ใบหญ้าแหมโทษทีครับคุณครูยืดตัวอักษรมันดูยากนิดหนึ่งนะครับ เขาถามว่า is this a giraffe นะครับเขาถามแค่นี้ครับสั้นๆ ว่ารูปนี้เป็นยีราฟใช่หรือไม่นะครับ ให้นักเรียนตอบนะครับนะก็มีขีดอย่างนี้ไว้ในหนังสือนะครับ แต่คุณครูใส่ตัวอักษรทับไปซะแล้วนะครับ นักเรียนก็เลยตอบว่า yes it is นะครับนะ ก็เลยมาแปลให้แปลว่า นี่คือยีราฟใช่ไหม yes it is ก็ตอบว่าใช่ แค่นี้จบนะครับนะสำหรับข้อที่ 1 ส่วนข้อที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ ก็ถามว่า does a monkey have a long tail ตรงนี้นะครับนะคุณครูอยากจะสอนหลักไวยากรณ์เพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมหรือว่านักเรียนนะครับนะ เพราะครูอภินันท์นี่คือเน้นสอนหลักไวยากรณ์นะครับ ให้นักเรียนทำข้อสอบนะครับ ไม่ได้เน้นการพูดนะครับนะ ถามว่าเนี่ยลิงมีหางยาวใช่หรือไม่ ถ้าเกิดว่าเขาเขียนภาษาไทยมาให้นักเรียนแต่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าเขาไม่เขียนภาษาอังกฤษมาให้เนี่ย นักเรียนจะใช้ verb to do verb to be หรือ verb to have หรือ modal verb ในการขึ้นเป็นคำแรก นี่นะ ฟังให้ดีนะครับ นี่คือสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับนักเรียนไทยนะครับที่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งด้วยเหตุนี้นะครับนะ คือไม่รู้ว่าจะเอา verb to do verb to be หรือ verb to have มาตั้งเป็นคำถามฟังคุณครูอย่างนี้นะครับนะ ลิงมีหางยาวใช่หรือไม่ ลิงภาษาอังกฤษเรารู้แล้วว่า monkey นะครับ มี เรารู้แล้วว่า have นะครับ หางเรารู้แล้วว่า tail ยาวเราก็รู้ว่า long นะครับ ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเอา verb อะไรมาใช้ ให้นักเรียนดูอย่างนี้นะครับนะภาษาไทยลิงมีหางยาวลิงเป็นประธานนะครับ มีเป็นคำกริยา นะครับ ฟังดูให้ดีนะครับ เมื่อมีคำกริยาอยู่นะครับ หลักของคุณครูอภินันท์บอกว่าเมื่อมีคำกริยาอยู่ จะทำเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับฟังดีนะสองประโยคให้เอา verb to do มาช่วยนะครับ เมื่อมีคำกริยาอยู่จะทำเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ ให้เอา verb to do มาช่วย ทีนี้นะครับ monkey เป็นเอกพจน์ verb to do ก็ต้องใช้ละ does เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เข้าใจได้ยังครับ ถึงได้เอา verb to do มาช่วยด้วยเหตุนี้เองนะครับ Does a monkey have a long tail? เอา verb to be มาไม่ได้นะครับนะ verb to be เนี่ย monkey เป็นเอกพจน์ verb to be เป็น is นะครับ Is a monkey have a long tail? ไม่ได้นะครับ ผิดหลักไวยากรณ์ แต่ถ้าถามว่าพูดกับฝรั่งได้ไหมได้ครับนะ การสนทนานี่ผิดพลาดใช้ไวยากรณ์ผิดพลาดไม่เป็นไรครับ แต่ทำข้อสอบนี่ไม่ได้เด็ดขาดผิดเลยครับผมนะโอเคตามนั้นนะครับ ก็เลยตอบว่า yes นะครับ Yes, it does ถามด้วย does ก็ต้องตอบ does นะครับนะไม่ใช่ตอบ can นะครับ Yes, it can ไม่ได้ Yes, it is ก็ไม่ได้นะครับ ต้อง yes, it does ใช่ มาข้อที่ 3 ต่อครับ Can a deer climb tree? นะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วย can ก็ไม่ต้องนึกถึง verb to do verb to be นะครับ กวางสามารถปีนต้นไม้ได้ไหม ก็ตอบว่า no, it can't กวางสามารถปีนต้นไม้ได้หรือไม่ตอบว่าไม่นะครับ มาข้อที่ 4 ครับนะบางทีตัวอักษรอาจจะงงนะครับข้อที่ 4 อยู่ในวงกลมนี้นะครับนะ What animal has big ears? สัตว์อะไรมีหูใหญ่ ใบหูใหญ่ ตอบว่า An elephant has big ears นะครับ ช้างมีใบหูใหญ่นะครับ ช้างตัวเดียวนะครับ ใช้คู่กับ has ear ใบหูสองข้างก็ใช้ big ไม่ต้องใช้ a แล้วนะครับ นี่นะหลักไวยากรณ์การเขียนนะครับสำคัญมากนะครับนะ เขียนใส่คำกริยาผิดคำนามคำกรรมนะครับ ใส่กรรมผิดก็ผิดเลยนะครับนะ อันนี้คือหลักการการทำข้อสอบมาข้อที่ 5 ครับ What animal can fly? Can fly ไม่ใช่ can fly นะก็ต้อง can fly นี่ออกข้อสอบโอเน็ตนะยิ่งช่วงนี้ด้วยใกล้สอบโอเน็ตอยู่ รู้สึกจะสอบไม่กี่วันนะครับนะภายในอาทิตย์หน้านี่แหละ เพราะฉะนั้นนะในช่องของ krunan channel ก็ทำไว้นะครับ ลูกๆที่เรียนป .6 นะครับนะ ใครที่เข้ามาดูคลิปครูอภินันท์แล้วมีบุตรหลานเรียนอยู่ป .6 เข้าไปดูคลิปการเฉลยนะครับ ข้อสอบเก่าของป .6 ของม .3 ของม .6 นะครับนะวิชาภาษาอังกฤษคุณครูอภินันท์ได้ทำเอาไว้ในช่อง krunan channel นะครับ เข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะครับ เขียนว่าเฉลยข้อสอบ O-NET นะครับนะวิชาภาษาอังกฤษป .6 ม .3 ม .6 นะครับ ก็จะเจอ What animal นะครับ สัตว์อะไร can fly ที่สามารถบินได้ ก็ตอบว่า a bird can fly นกสามารถบินได้ โอเค มาทำหัวข้อถัดไปนะครับ think ให้คิด and write ให้เขียนนะครับ What can this animal do and what can't they do นะครับนี่ประโยคภาษาอังกฤษนะครับ เป็นศัพท์ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าให้เราแต่งเป็นภาษาอังกฤษโดยเขียนภาษาไทยมานี่แต่งยากนะครับสำหรับคนไทย ถ้าเขาเขียนภาษาอังกฤษมาว่าสัตว์เหล่านี้สามารถทำหรือไม่สามารถทำอะไรได้บ้าง เขียนเป็นภาษาอังกฤษยากนะครับนะสำหรับคนไทย เพราะฉะนั้นเรามาแปลทีละศัพท์กันนะครับ this นะครับเป็นเหล่านี้นะครับนำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์คือเติม s สัตว์เหล่านี้นะครับ do นะครับว่าเป็นพหูพจน์ต้อง verb to do ต้องใช้ do เป็นกริยาแท้นะครับ แปลว่าทำ and และ what can't นะครับ they พวกมัน do can't do ไม่สามารถกระทำอะไร สามารถกระทำอะไรและไม่สามารถกระทำอะไรเพราะฉะนั้นแปลอย่างนี้นะครับ ข้อ A นะครับข้อ1นะครับ A monkey can jump, it can't fly นะครับลิงสามารถกระโดดมันไม่สามารถบินนะครับ คุณครูแปลให้ นี่เขาเขียนมาให้เองนะครับ นี่หนังสือเขียนมาให้ ต่อไปนะครับ คุณครูเป็นนันเขียนให้ก็คือ a giraffe can run, it can't jump tree ยีราฟสามารถวิ่ง มันไม่สามารถปีนต้นไม้ A zebra can jump, it can't fly นะครับม้าลายสามารถกระโดดมันไม่สามารถบิน A lion สิงโต can jump สามารถกระโดด and run สามารถวิ่ง it can't fly มันไม่สามารถบิน A panda can walk แพนด้าสามารถเดิน it can't jump มันไม่สามารถกระโดดนะครับนะ เพราะน้ำตาน้ำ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 หนักตัวมันเยอะนะครับนะมันไม่ค่อยกระโดด โอเคนะครับ นี่นักเรียนเรียนรู้ศัพท์นะครับนะคุณครูจะไปไวนิดหนึ่งตรงนี้นะครับผม ไปเจอหน้า 69 ต่อครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.